คำอวยพรเพียงไม่กี่คำจากปากพ่อโจ ทำเอาแฟนคลับทั้งประเทศสะเทือน หรือว่านี่จะเป็นลางสังหรณ์ก่อนที่โชคชะตาของอุ๋งอิ๋งจะเปลี่ยนไปตลอดกาล คืนที่สีชมพูจังหวัดขอนแก่นกำลังกลายเป็นคืนที่ทั้งวงการหมอลำพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะ ที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น เวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา เสียงลำ เสียงหัวเราะ และแสงไฟที่ส่องประกายกลางค่ำคืน แต่สิ่งที่กลายเป็นไฮไลท์ไม่ใช่เพียงเสียงเพลง หากคือภาพหนึ่งที่ถูกแชร์สะพัดทั่วโซเชียล ภาพของพ่อโจยมนิลกำลังยกมือเจิมรถใหม่ป้ายแดงให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ด้วยรอยยิ้มและคำอวยพรจากหัวใจ หลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกตรงกันว่า มันไม่ใช่แค่พิธีเจิมรถ แต่มันคือการส่งต่อพลังชีวิตจากพ่อสู่ลูก เพราะทุกครั้งที่พ่อโจพูดถึงอุ๋งอิ๋ง เสียงของเขาจะอ่อนลงเสมอ และครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวในวันนี้นะคะทุกคน แอดมินสาวไอ ขอฝากพี่ๆแฟนคลับทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง GOSSIP BUZZ มักหมอลำนิวส์เอาไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะทุกแรงสนับสนุน ทุกหนึ่งไลค์ของทุกคน คือพลังใจสำคัญที่ทำให้พวกเราได้เล่าข่าวหมอลำแบบสดๆร้อนๆ ส่งตรงถึงบ้านของคุณทุกวันค่ะ อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของศิลปินที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พ่อโจยมนิล หรือทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เรารู้จักกันดีค่ะ เพราะที่นี่เราไม่ใช่แค่ช่องข่าว แต่คือบ้านหลังใหญ่ของคนรักหมอลำ ที่พร้อมส่งต่อความสุข รอยยิ้ม และแรงบันดาลใจจากหัวใจของศิลปิน ถึงหัวใจของแฟนคลับค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังเรื่องราวสุดพิเศษของคืนนี้กันเลยค่ะ เรื่องราวของคำอวยพรเพียงไม่กี่คำ ที่กลายเป็นกระแสสะเทือนทั้งวงการหมอลำไทย กล่าวเพียงสั้นๆว่า ขอให้ลูกขับขี่ปลอดภัย ดังก้องชื่อไปทั่วฟ้า และมีแต่คนรัก คำพูดนั้นถูกบันทึกไว้ในคลิปสั้นๆ ไม่ถึง 30 วินาที แต่กลับสร้างความรู้สึกซาบซึ้งในใจของแฟนคลับทั่วประเทศ คอมเมนต์ใต้คลิปพุ่งเกินหมื่นในเวลาไม่ถึงวัน บางคนเขียนว่า พ่อเจิมด้วยใจ ลูกย่อมดังด้วยบุญ อีกคนหนึ่งบอกว่า นี่คือพลังศรัทธาที่แท้จริงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และสิ่งที่แฟนพูดกันมากที่สุดคือ คำอวยพรของพ่อโจมักเป็นจริงเสมอ หลายคนถึงกับย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ ตอนที่เขาเคยพูดว่า อีหล่าคนนี้สิพาวงดังขึ้น และใช่ค่ะ วันนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว พรุ่งนี้คือวันที่ 16 ตุลาคม วันที่รถคันนี้จะได้ทะเบียนขาวติดอย่างเป็นทางการ และแน่นอน แฟนคลับก็ไม่พลาดที่จะลุ้นเลขเจิมกันทั่วประเทศ ภาพทะเบียนที่ถูกปิดบางส่วนกลายเป็นไวรัลข้ามคืน บางคนมองเป็นเลข 6895 บางคนบอกว่าเห็นเป็น 6805 คอมเมนต์ระเบิดกลางเพจพ่อเอกแม่หน่อย จนต้องพูดพร้อมกันว่า ตาดีได้ตาร้ายเสีย แต่สิ่งที่แน่นอนกว่าทุกเลข คือคำว่าเฮง ปัง ปลอดภัย ที่พ่อโจมอบให้ลูกสาวในค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะ และในขณะที่หลายคนกำลังพูดถึงเลขทะเบียน อีกฟากหนึ่งของเวที โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง กลับเต็มไปด้วยเสียงซ้อม เสียงเครื่องดนตรีและเสียงหัวเราะของทีมงาน อุ๋งอิ๋งในตอนนี้ไม่ใช่แค่หมอลำดาวรุ่งนะคะ แต่เธอคือมืออาชีพที่ลงซ้อมด้วยตัวเองทุกวัน ตั้งแต่เต้น ลำ ร้องและพูดคิวกับวง พ่อโจถึงกับเอ่ยปากชื่นชมว่า อีหล่าน้อยบ่เคยเอาเปรียบผู้ชม ขยันทุกวัน ขยันจนบ่ได้พัก และนี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ทำให้แฟนคลับหลงรักเธอ ไม่ใช่เพราะความสวย แต่เพราะหัวใจของเธอที่สู้ไม่ถอย เมื่อคืนหลังซ้อมเสร็จ เธอยังถือเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดให้พี่ฝ้ายนิรันดร บรรยากาศอบอุ่นจนหลายคนยิ้มทั้งน้ำตา น้องฝ้ายโพสต์ขอบคุณว่า โดนเด็กเซอร์ไพรส์วันเกิด ขอบคุณนะ รักนะ อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง ใครที่อยู่ในโดมวันนั้นพูดเหมือนกันหมดว่า อุ๋งอิ๋งคือหัวใจของวงจริงๆ และที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นคือ เพจเกาะติดหมอลำดัง ได้ออกมาประกาศว่า วันที่ 21 ตุลาคมนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จะขึ้นเวทีเป็นแขกรับเชิญพิเศษของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ที่หน้าปั๊ม ปตท. สามพร้าวจังหวัดอุดร ข่าวนี้ทำเอาแฟนคลับสาวน้อย และสาวน้อยลำเพลิน พร้อมใจกันคอมเมนต์ว่า สองสาวบนเวทีเดียวกัน นี่แหละศึกแห่งความงามและเสียงลำ เรียกได้ว่า 21 ตุลาคมนี้ จังหวัดอุดรจะลุกเป็นไฟจริงๆ ค่ะ ฝั่งพ่อโจเองในช่วงนี้ก็กำลังยุ่งมาก ทั้งงานวง ทั้งโปรเจกต์ภาพยนตร์และงานเบื้องหลังอีกหลายส่วน แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือเวลาที่เขาใช้กับลูกสาว ไม่ว่าจะซ้อมร้องเพลงหรือท่องบทในภาพยนตร์ พ่อโจยังอยู่ข้างๆ ลูกเสมอ เขาเคยพูดไว้ประโยคหนึ่งที่แฟนคลับจำขึ้นใจ บ่ต้องรีบดัง ขอให้ดังแบบมีคุณค่า แล้วคนสิจำเจ้าตลอดไป และนั่นก็คือสิ่งที่อุ๋งอิ๋งทำได้ในทุกวันนี้ ทุกคอนเสิร์ต ทุกเวทีจะมีเสียงเดียวที่ดังก้องอยู่เสมอ เสียงตะโกนว่า อุ๋งอิ๋งสู้สู้ บางคนเดินทางข้ามจังหวัด บางคนลางานเพื่อมาดูเพียงไม่กี่นาที แต่สำหรับพวกเขามันคุ้มค่าทุกวินาที แฟนคลับเขียนป้ายภาพบ้านห่อฝัน ถือธงพร้อมไฟกระพริบในทุกงาน เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งคือแรงบันดาลใจของคนที่เชื่อว่า เด็กธรรมดาก็สามารถทำให้ฝันเป็นจริง และแน่นอนค่ะ เดือนตุลาคมนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีคิวงานแน่นตลอดเดือน ตั้งแต่กาฬสินธุ์ ยโสธร ร้อยเอ็ด ขอนแก่น บุรีรัมย์ ไปจนถึงกรุงเทพและภาคกลาง วันที่ 17 นี้ก็จะเป็นการเปิดฤดูกาลรอบสองของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งหลายคนตั้งตารอชมโชว์ใหม่ ที่พ่อโจซุ่มซ้อมมากว่าครึ่งเดือน ในทุกเวทีที่เธอก้าวขึ้นไป มันไม่ใช่แค่เสียงเพลงที่ดังก้องในลำโพง แต่มันคือเสียงหัวใจของคนคนหนึ่งที่สู้ด้วยศรัทธาและความฝันค่ะ จากวันแรกที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือไมค์ร้องเพลงด้วยความฝันเล็กๆ จนวันนี้ความฝันนั้นได้เติบโตกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ไม่ว่าจะต้องเจอกับคำพูดแบบไหน เธอยังยืนหยัดอยู่บนเส้นทางนี้ด้วยรอยยิ้ม ด้วยน้ำใจ และด้วยหัวใจของศิลปินที่แท้จริง แฟนคลับหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นน้องยิ้ม เราก็มีแรงทำงานต่อ เพราะอุ๋งอิ๋งไม่ได้แค่ร้องเพลง แต่เธอร้องด้วยความรักที่ส่งตรงถึงใจของทุกคนค่ะ วันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่บนเวทีไหน จังหวัดไหน หรือแม้แต่ช่วงเวลาที่เธอกำลังพักอยู่ ขอให้รู้ไว้นะคะว่า พวกเราชาวแฟนคลับยังอยู่ตรงนี้เสมอ รอส่งกำลังใจให้ไม่ห่าง และพร้อมยืนอยู่ข้างเธอในทุกก้าวค่ะ เพราะแสงที่เป็นประกายที่สุด ไม่ได้เกิดจากแสงไฟหน้าเวที แต่มันเกิดจากหัวใจของคนที่ไม่เคยหยุดฝัน เหมือนอย่างที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำให้เราเห็นในทุกวันค่ะ และทั้งหมดนี้คงไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือเรื่องราวของครอบครัว ครอบครัวที่ชื่อว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง จากค่ำคืนที่พ่อโจเจิมรถ จากคำอวยพรไม่กี่คำ จากเสียงหัวเราะในโดมซ้อม จากเค้กเล็กๆ ที่ถือด้วยมือของเด็กสาวคนหนึ่ง ทั้งหมดนั้นรวมกันจนกลายเป็นพลังใหญ่ ที่ชื่อว่า รักของหมอลำ และคืนนี้ ขอให้คำอวยพรของพ่อโจ พาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ให้ก้าวสู่เส้นทางที่สวยงามกว่าเดิม ปลอดภัย โชคดี และมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตค่ะ นี่คือ Gossip Buzz มักหมอลำนิวส์ โดยแอดมินสาวไอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะทุกเสียงของคุณคือแรงผลักดันของศิลปินและคนทำข่าวอย่างพวกเราค่ะ เพราะที่นี่เราไม่ใช่แค่ช่องข่าว แต่คือบ้านหลังใหญ่ของคนรักหมอลำ ที่พร้อมส่งต่อความสุข รอยยิ้ม และแรงบันดาลใจจากหัวใจของศิลปิน ถึงหัวใจของแฟนคลับ ทาง Gossip Buzz มักหมอลำนิวส์ โดยแอดมินสาวไอ สวัสดีค่ะ